อาจจะมีงานเกี่ยวข้องกับวิชาการผู้ใหญ่เสนองานเกี่ยวกับความรู้สิ่งที่มันอึดอัดติดขัดเรื่องความรักเรื่องหุ้นส่วนเรื่องคนช่วยเหลือคนอุปถัมภ์ค้ำจุนโดยเฉพาะเรื่องงานควรจะต้องได้ตั้งแต่พฤษภาก็จะได้สักทีในปลายเดือนสิงหาคมนี้แคปเจอร์ดีมหาศาลมาก ก็คือบ้านคอนโดที่ดินอสังหารถยนต์ทรัพย์สินชิ้นใหญ่ จะเข้ามาหาราศีกันย์แบบง่ายๆ สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง HORAWEALTH นะครับผมHORAWEALTH คลิปนี้มาพบกันกับดวงชาวลัคนาราศีกันย์ประจำครึ่งปีหลัง6เดือนสุดท้ายตั้งแต่กรกฎาคมถึงธันวาคม2568นี้นะครับว่าครึ่งปีหลังของปี68นี้ชาวลัคนาราศีกันย์ชีวิตจะเป็นเช่นไรบ้างนะครับผม ครึ่งปีหลังนี้ก็มีปรากฏการณ์ดาวใหญ่ย้ายเช่นกันนะครับแต่ไม่ได้รุนแรงเร่าร้อน3ดวงในเดือนเดียวเหมือนพฤษภาที่ผ่านมา มันจะมีดาวเสาร์ย้ายกลับเข้ามาที่ราศีกุมมาเจอกับราหูและดาวพฤหัสย้ายเป็นตำแหน่งมหาอุดในรอบ12ปี จะส่งผลกับชาวราศีกันย์อย่างไรนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง HORAWEALTH ด้วยนะครับใครกดไลค์ขอให้รวยใครกดแชร์ขอให้เฮงใครกดติดตามขอให้สมหวังทุกประการและใครกดปุ่ม Super Thanks รูปหัวใจ ตัว USA ตัว S ดอลลาร์ด้านล่างขวานะครับเป็น เหมือนพวงมาลัยแม่ยก น้ำร้อนน้ำชาเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับก็ขอให้ถูกหวยทุกงวดนับตั้งแต่งวดเดือนกรกฎาคมนี้เป็นต้นไป นะครับผม ประมาณนั้นมีข่าวดีมาบอกชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ทางช่อง HORAWEALTH ของกระผมนะครับมีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะครับผมสำหรับ FC แฟนคลับคนไหนที่อยากได้สิทธิพิเศษบางอย่างนะครับที่ยังไม่เคยมีที่ คลิปไอ้แบบว่าสาธารณะที่ดูทั่วๆไปอาจจะยังไม่มีนะ เราก็จะมีสมัครสมาชิก3ระดับด้วยกันนะครับ1ระดับอยากรู้จักกันมากขึ้นนะครับก็จะเป็นระดับเบื้องต้นนะครับระดับเบื้องต้นนี้ก็จะมีป้ายผู้สนับสนุนนะครับมีอีโมจิ แล้วก็มีแชทสดสำหรับสมาชิกเท่านั้นคือคุณเป็นสมาชิกเราจะมีแชทสดคุยกันได้ อารมณ์เหมือนคุยกับผมได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็ตอบกลับความคิดเห็นของสมาชิกก่อนผู้อื่น นะครับแล้วก็จะได้สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร นะครับอัพคลิปเช่นของคนอื่นต้องมีเกณฑ์มีคลิปออกวันที่5สิงหาสมาชิกอาจจะได้ดูตั้งแต่ปลายเดือนกรกฎาคมอะไรอันนี้คือระดับต้นนะครับ ระดับกลางชื่อว่า VIP เพื่อนสนิทกันแน่ ระดับนี้ก็จะได้สิทธิ์ของระดับที่1ทุกประการที่พูดไปแล้วแต่จะมีเพิ่มสิทธิ์เข้ามาคือจะมีห้องแชทสำหรับสมาชิกเท่านั้น มีแบบสำรวจให้ด้วย สำรวจความคิดเห็นว่าอยากจะให้ทำเรื่อง วันเกิดด้วยไหมอาทิตย์ถึงเสาร์ อยากให้ทำเรื่องวันเกิดด้วยไหมวันจันทร์ถึงอาทิตย์ อะไรอย่างเงี้ยให้ทำเรื่องดวงจีนเสริมไหมฮวงจุ้ยด้วยไหม หรืออยากจะรู้ดวงปี775เลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแบบสำรวจให้นะครับผม แล้วก็มีการกล่าวถึงสมาชิก แต่ละคนแต่ละคนรวมถึงมีสินค้าลดราคาให้ ก็คือสินค้าที่ทางเราขายทางช่องนะทั้งคอร์สเลข7ตัวทั้งเบอร์มือถือทั้งอะไรเนี่ยถ้าเป็นสมาชิกเราจะให้ราคาพิเศษนะครับผม แล้วก็ระดับสุดท้ายระดับซุปเปอร์ VIP นะครับประหนึ่งคนในครอบครัว อันนี้ก็จะรวมสิทธิพิเศษจากระดับก่อนหน้าที่พูดมาแล้วทั้งหมดและเพิ่มสิทธิพิเศษอีก2สิทธิระดับสูงสุดซุปเปอร์ VIP คือมีไลฟ์สด เดือนละ 2-3 ครั้งสำหรับสมาชิกเท่านั้นถามตอบไลฟ์กันสดๆเลย นะครับคุยเรื่องดวงดูดวงทางไลฟ์นี่เลยไม่ต้องมาเสียเงินจองดูดวงดูดวงทางไลฟ์นี่เลยดูฟรีนะครับผมแล้วก็มีวิดีโอที่ทำขึ้นสำหรับสมาชิกเท่านั้นคือสาธารณะทั่วไปไม่ได้ดู เช่นวิดีโออะไร เสริมดวงสำหรับคนเกิดราศีกัน เสริมดวงสำหรับคนเกิดราศีสิงห์ คนเกิดราศีกันประจำปี68นี้แต่เกิดวันพุธดวงเป็นยังไงเกิดวันจันทร์ดวงเป็นยังไงแม้ราศีกันเหมือนกันแต่จะแยกเป็นทีละคน คนเกิดวันพุธราศีกันวันจันทร์ราศีกันวันอาทิตย์ราศีกันวันเสาร์ราศีกันดวงเป็นยังไงในปี68นี้และแต่ละอายุด้วยนะ เป็นยังไงอะไรเป็นวิดีโอพิเศษนะครับผมก็จะประมาณนี้ยังไงก็ขอฝากระบบสมาชิกไว้ด้วยนะครับผมโอเคเรามาเข้าหัวข้อแรกกันเลยนะครับภาพรวมนะครับผม ภาพรวมก็คือดาวพฤหัสเนี่ย ตอนนี้อยู่ในภพกัมมะราศีมิถุน นะครับผมก็ โคจร ดีมากและมีดาวอาทิตย์มีอะไรมาใช่ไหมแต่เดี๋ยวปลายเดือนกรกฎาเนี่ยตัวดาวประจำตัวของราศีกันคือดาวพุธเนี่ยจะเดินวิปริตถอยหลัง เข้าไปในราศีเมถุนไปเจอดาวพฤหัสข้อดีก็คือมันได้คู่วิชาการมันอาจจะมีงานเกี่ยวข้องกับวิชาการผู้ใหญ่เสนองานเกี่ยวกับความรู้ อะไรเข้ามานะครับหรืองานอะไรที่เคยคลาดเคลื่อนเคยสมัครแล้วไม่สนใจมันและไม่ได้แล้วก็กลับมาให้เราได้อีกครั้ง มันจะไปแรงเรื่องงานนะครับผมในช่วงกรกฎาแต่ทีนี้มันจะมีช่วงหนึ่งคือปลายเดือนสิงหาคม ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนที่รุนแรงมากนะครับกับสำหรับราศีกันคือดาวเสาร์ที่ย้ายมาเล็งลักตั้งแต่พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยมันทำให้ราศีกันเนี่ยพ้นทุกข์เพราะราหูก็จริง แต่มันก็มีเรื่องหนักอกหนักใจแบบดาวเสาร์อีก คือเหมือนราหูมาทำให้เราโดนหลอก มัวเมาการพนันหรือเสียอะไรต่อมีอะไรไปหมดเนื้อหมดตัวล้มละลายอะไรไม่รู้นะที่ผ่านมาสมมติ ดาวเสาร์เขาไม่ได้ทำอย่างนั้นกับเราแต่มันทำให้ชีวิตเราลำบาก มาดีก็จริงแต่มาแล้วลำบากได้เข้าเกณฑ์พินทุบาทดวงแตกเสาเล็งลักอะไรเงี้ยนะ แต่หลังสิงหาทั้งเสาทั้งราหูย้ายออกไปหมดราศีกันโล่งโปร่งสบายมากในภพคู่ครอง แปลว่ายังไง สิ่งที่มันอึดอัดติดขัดเรื่องความรักเรื่องหุ้นส่วนเรื่องคนช่วยเหลือคนอุปถัมภ์ค้ำจุนโดยเฉพาะเรื่องงานที่เหมือนจะได้ก็ไม่ได้เหมือนจะมีเข้ามาเพราะดาวพฤหัสมาช่วยในภพการงานตั้งแต่พฤษภาและเอ๊ะเขาบอกจะมีงานหลายหมอก็บอกจะมีงานเข้ามาทำไมมันยังเหมือนกับมันก็จะมีงานเข้ามานั่นแหละแต่มันก็เหมือนมีอีกฝ่ายแย้งๆอยู่เอ๊ะอย่าเพิ่งให้ตำแหน่งเลยคนนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยมันเพราะมันมีขัดกันเสาพฤหัสเสาพฤหัส แต่พอเสาออกราหูก็ออกไปตั้งนานแล้วเสาออกอีกทีนี้พฤหัสช่วยเต็มที่ ความช่วยเหลือเรื่องงานใดๆที่กัน ควรจะต้องได้ตั้งแต่พฤษภาก็จะได้สักทีในปลายเดือนสิงหาคมนี้แคปเจอร์ นะครับผม แล้วก็ข่าวดีอีกข้อหนึ่งดีมหาศาลมาก ก็คือหลังจากเดือนตุลาคมเป็นต้นไปจนถึงสิ้นปีเลยดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวสำคัญมากของราศีกันจะย้ายเข้าราศีกรกฎพบลาภะได้ตำแหน่งมหาอุดและเป็นอุดมเกณฑ์ในรอบ12ปีโอ้โห คือยังไง ดาวพฤหัสทำหน้าที่เรื่องของหลักทรัพย์ทรัพย์สมบัติอสังหารวมถึงคู่ครองของชาวราศีกัน พอเข้าพบลาภะทั้งหมดเหล่านี้บ้านคอนโดที่ดินอสังหารถยนต์ทรัพย์สินชิ้นใหญ่ จะเข้ามาหาราศีกันแบบง่ายๆตามความหมายของลาภะแปลว่าสิ่งที่ได้มาโดยง่าย ถ้าลาภะไม่ดีก็ได้มะเร็งมาโดยง่าย แต่ถ้าลาภะเป็นเรื่องดี บ้านรถอสังหาก็จะได้มาโดยง่าย ได้มาอาจจะมาพร้อมกับผัวที่จะเข้ามาเพราะเป็นดาวดวงเดียวกันคือเทพบุตรจุฑาเทพที่เป็นอัศวินขี่ม้าขาวที่จะโผล่เข้ามาในเดือนตุลาเนี่ยนะ เขาไม่ได้มาเพียงทะเบียนสมรสแต่ด้านหลังเป็นโฉนดที่ดินแม่กระดาษมันต้องมาคู่กันนะมีหัวกับก้อยไงเหมือนเหรียญอ่ะเข้าใจไหมกูจะมาหน้าเดียวไม่ได้ นะกระดาษที่เขายื่นมาให้คุณเนี่ยหน้าหนึ่งทะเบียนสมรสอีกหน้าหนึ่ง โฉนดที่ดิน พูดง่ายๆผัวกับบ้านมาพร้อมกันในเดือนตุลาคมแคปเจอ โอ้โหเป็นยังไงครับผมลักษณะจะประมาณนี้อันนี้ แค่เกณฑ์ของพฤหัสนะ ส่วนเสาร์ที่ออกไปเขาทำให้คุณพ้นทุกข์ก็ใช่แต่เขาก็จะให้โชคคุณด้วยเพราะเขาไปเจอราหู โชคในเรื่องอะไรฟ้าเปิดให้เป็นหนี้ฟังดูประหลาด คือเสาร์ไปเจอราหูในภพอรินะครับผม ซึ่งมันดีคือดาวบาปเคราะห์มันไม่ควรอยู่ภพดีมันอยู่ภพอริดีละ มันจะทำให้ราศีกันเนี่ยนอกจากจะได้ผัวซื้อบ้านซื้อรถซื้ออะไรให้อันนั้นก็ส่วนของผัวไปแต่ส่วนที่กูซื้อเอง ทำสินเชื่อผ่านไม่รู้ผ่านอีท่าไหนเอาเป็นว่าผ่านแล้วกันผัวซื้อคอนโดให้แต่กูก็ไปกู้ซื้อบ้านต่างหากอีกทีนึงนึกออกซื้อบ้าน ไม่พอได้เงินทอนเขาเรียกว่าบ้านเงินเหลือหรือคอนโดเงินเหลือคือสมมุติว่าราคาประเมินบ้านมัน2 ล้าน มึงกู้3 ล้าน อีกล้านหนึ่งมึงก็เอามาทำทุนตั้งเนื้อตั้งตัวอะไรอย่างอื่นก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะราศีกันจะมีเกณฑ์ได้ทำแบบนี้ ประมาณนั้นนะครับผมส่วนไอ้เรื่องที่ผัวซื้อให้นั่นอีกเรื่อง <laughs> สรุปได้2อย่างเลยเป็นช่วงที่ได้เน็ตนะหลังจากเนี้ยโดยเฉพาะตุลาคมเป็นต้นไปเนี่ย นะครับผมอาจจะไปบวชช่วงเข้าพรรษามาพอออกพรรษาปุ๊บเลยบุญเข้าเลยอะไรเนี่ยประมาณอันนี้คือภาพรวม หัวข้อต่อไปธุรกิจการงานนะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงกันยายนเนี่ย ดวงจะมีความแรงเรื่องงานสูงสุดในรอบ12ปีเพราะว่าดาวพฤหัสอยู่ตรงนั้นก็สนับสนุนขยับขยายส่งเสริม ในเรื่องนั้นๆแบบเต็มคาราเบลพฤหัสก็เหมือนเป็นพุทธคุณบุญญาฤทธิ์ที่ช่วยคุณด้านนั้น ประมาณนั้นเลยนะครับผม ก็คือมันเป็นช่วงที่ผลบุญที่เราเคยทำมาช่วยเราโดยเฉพาะเรื่องงาน นะครับผม ตกงานอยู่ก็ควรจะต้องได้งานกรกฎาสิงหากันยาเนี่ยไปขอพรเรื่องงานไปมูขอเรื่องงานยังไงก็ต้องได้งานแล้วก็เป็นงานที่อลังการพอสมควรตามหลักของดาวพฤหัส เป็นงานประจำก็ได้งานราชการก็ได้หรือถ้าทำธุรกิจจะต้องมีโปรเจกต์ที่มีความมั่นคงแบบงานประจำเข้ามานะครับอันนี้คือช่วงกรกฎาถึงกันยานะครับหลังจากตุลาถึงธันวา ช่วงนั้นมันจะเป็นช่วงที่ได้เก็บเกี่ยวผลกำไร หรือได้รับผลลัพธ์จากงานที่ทำไป เหมือนคุณทำธุรกิจ บุกเบิกเริ่มต้นทำอะไรในช่วงกรกฎาถึงกันยาเนี่ยคุณจะไปเสวยผลลัพธ์ช่วงตุลาเป็นต้นไปแคปเจอ ลักษณะเป็นอย่างนี้ก็มันก็จะเป็นช่วงที่เรื่องหลักทรัพย์ความมั่นคงบ้านรถหรือโบนัสของชีวิตเนี่ยโผล่เข้ามา และไอ้สิ่งที่ได้เนี่ยเป็นเกียรติเป็นศรี ต่อวงตระกูลที่สูงสุดในรอบ12ปีเลย นะครับอันนี้คือเรื่องของการงานนะครับผมหัวข้อต่อไปเรื่องการเงินนะครับผมเรื่องการเงินสนับสนุนรายการโดยคอร์สเลข7ตัว9ฐานมหาสัตตเลขนะครับก็เป็นวิธีการดูดวงให้ตัวเองและคนอื่นได้โดยที่ไม่ต้องรู้เวลาเกิด ดูได้ถึง21เรื่องด้วยกัน นะครับผมแล้วก็ไม่ต้องไปจำองศาลัคนาดาวประจำราศีดาวเจ้าเรือนคือไม่ต้องจำอะไรเลยคือโผล่มาถึงง่ายมากเลยแค่รู้เลขเพียง7ตัวรู้ว่าแค่คุณเกิดวันจันทร์เดือนพฤษภาปีมะเสงดูดวงได้แล้ว21เรื่อง ง่ายมากเริ่มต้นง่ายเหมือนขับรถเกียร์ออโต้ เริ่มต้นง่ายนะครับมันก็จะง่ายกว่าโหราศาสตร์ที่เปรียบเป็นรถที่ต้องเหยียบคลัตช์เข้าเกียร์กระปุก <laughs> นะครับผมประมาณนั้นพอรู้เรื่องเลข7ตัวแล้วเนี่ยคุณสามารถต่อยอดไปสู่วิชาสมพงษ์คู่ นะครับก็คือเอาดวงตัวเรากับคู่เรามา ดูผสมผสานกันเปรียบเทียบกันแล้วดูว่าคู่กันแล้วเด็ดโดดเด่นเรื่องอะไรหรือขัดแย้งเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม เลข7ตัวต่อยอดไปสู่วิชาจับยามได้ คือ เขาทักมาเขาโทรหาเรากี่โมงรู้เลยมันโทรมาทำไมนี่ก็เรียกจับยามนะครับผม แล้วก็ต่อยอดไปถึงวิธีการดูฤกษ์ส่วนตัวได้ ฤกษ์ส่วนตัวก็คือฤกษ์ที่ดีเฉพาะกูคนเดียวคนอื่นไม่เกี่ยว นะครับเราก็จะรู้ว่าดวงเราเนี่ยควรจะไปสัมภาษณ์งานหรือทำสิ่งสำคัญวันไหนเดือนไหนดีถึงจะดีกับดวงเราอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือต่อยอดได้เยอะนะครับ แค่เพียงรู้เลข7ตัวเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดสนใจก็ติดต่อมาได้ Line ID NIC 3636 ที่ขึ้นไว้นี้เลยนะครับ เรื่องการเงินช่วงปลายเดือนสิงหาคมนะครับถึงความกดดันที่ได้จากดาวเสาร์ที่เล็งลักมา ตั้งพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาประมาณ4เดือนเนี่ย มันทำให้ราศีกันฝืดเคืองมากเลยนะในช่วง4เดือนเนี่ยเรื่องการเงินเนี่ยเพราะมันเหมือนกับโดนบีบโดนกด หรือถ้าใครมีคู่อยู่ก็เหมือนกับผัวคุมบัญชีอยู่ เมียคุมบัญชีอยู่นะทำมาหากินมาได้เท่าไหร่ต้องเอามากองให้เมียทั้งหมดนะครับแล้วเมียก็ให้เงินไปที่ทำงานนะครับไปกินข้าวกินขนมนะครับวันละ120อะไร เมียให้เงินไปใช้วันละ120นะครับผม แต่ไอ้รายได้ทั้งหมดที่มึงทำต้องมาให้เมียให้ผัวนะครับอะไรประมาณมันดูกดดันรู้สึกมันทำอะไรลำบากขยับตัวลำบากเรื่องการเงินประหนึ่งเป็นอัมพาตครึ่งซีกอะไรมันลักษณะมันเป็นอย่างนั้นนึกออกไหมแต่หลังจากปลายเดือนสิงหาดาวเสาร์ออกโลก ดาวเสาร์ออกยังไม่พอดาวศุกร์จะย้ายเข้าภพลาภะในราศีกรกฎได้ตำแหน่งราชาโชค ก็คือปลายเดือนสิงหาเนี่ยเป็นช่วงกินหรูอยู่สบายแล้วมีเงินให้ฟุ้งเฟ้อสุรุ่ยสุร่ายเต็มที่ไม่รู้มาจากไหนมีคนเปย์มีคนปนเปื้อมีคนให้ด้วยความเสน่หาให้ยืมแบบคืนชาติหน้าหรืออะไรก็ตามแต่คือสะพัดเป็นช่วงเงินสะพัด มากๆนะครับผม ดวงดีที่สุดในเรื่องเงินนะในรอบปี68เนี่ยสิงหาคือเรื่องเงินดีที่สุด นะครับผมไม่เกี่ยวกับตุลาที่พูดไปนะอันนั้นมันดีเรื่องหลักทรัพย์และคู่ครองนึกออกไหมซื้อบ้านให้ ทะเบียนสมรสมีโฉนดที่ดินอันนั้นมันเรื่องหลักทรัพย์แต่นี่คือกระแสเงินสดที่จะเอาไปฟุ่มเฟือยฟุ้งเฟ้อ เที่ยวบาร์โฮสอะไรได้อะไรอย่างเงี้ยก็คือปลายเดือนสิงหาจะมีกระแสเงินสดที่คล่องมาก นะครับผม ประมาณนั้นมันจะเป็นช่วงที่คนช่วยเหลือหยิบยื่นเงินทองข้าวของไหลมานะชาลิติเต็มที่เลย นะครับผมก็คือเนี่ยแหละปลายเดือนสิงหาคมถูกหวยซื้อหวยก็ถูกหวย ไม่ซื้อหวยก็มีคนยัดเยียดหวยให้อ้าวโหมันขนาดนั้นเลยนะ หุ้นที่ซื้ออยู่จนนึกว่า จนนึกว่าพอร์ตพังพินาศไปแล้วอยู่ๆขึ้นโอ้อะไรอย่างเงี้ย ทองที่ซื้อมาทองขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะโอ้ได้ของขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะไอ้สิ่งในบ้านที่ไม่คิดว่าจะขายได้มันยังมีคนจะมาซื้อเลย โอ้อยู่อยากได้เครื่องซักผ้าบ้านคุณจังเลยผมกราบละขายผมสัก500,000อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคือดวงมันจะได้เงินอ่ะ เพราะมันจะมีเหตุทุกอย่าง ไอ้ช่วงที่มันฝืดก็คือโหพยายามลดราคาแล้วลดราคาอีกมันก็ยังไม่ซื้อแต่นี่แบบว่าถ้า มึงอยากซื้อ ผมขึ้นราคา10 เท่านะคุณซื้ออ่ะซื้ออ้าว มันตื้อจะซื้อนึกออกปะลักษณะเป็นอย่างเงี้ยนะครับช่วงปลายเดือนสิงหาเป็นต้นไปจะเป็นอย่างนี้หัวข้อต่อไปเรื่องความรักนะครับผม เรื่องความรักช่วงปลายเดือนสิงหาอีกแล้วปลายเดือนสิงหานี่เหตุการณ์เยอะมากดาวศุกร์ที่เข้ารบลาภะได้ตำแหน่งราชาโชคเนี่ยมันเป็นดาวการเงินก็จริงแต่ด้วยพลังของดาวศุกร์ ที่เขาเชื่อว่าเป็นดวงดาวแห่งรักเทพหรือเทพีวีนัส นะครับผมก็จะมีพลังเหมือนกับ ช่วยทั้งเรื่องการเงินและความรักคือต้องการให้คนมีความสุขเนี่ยคือมนุษย์โลกเราเนี่ยที่มีกิเลสและตัณหามันมีความสุขอยู่2เรื่องการเงินกับความรักถูกไหม ดังนั้นดาวศุกร์เข้ามาคุณก็จะมีเกณฑ์ได้เสพสมอารมณ์หมาย ในเรื่องของเพศตรงข้าม หรือถ้าเกิดคุณที่ดูอยู่เป็น LGBTQ คุณก็จะได้เสพสมอารมณ์หมายในสเปคแบบที่คุณชอบคือมันจะมีอารมณ์ของความรักเกิดขึ้นนึกออกไหม คุณจะได้ไปโรแมนติกไปฮันนีมูนมีคนชวนไปเดทไปกินสเต็กจิบไวน์แดงใต้แสงจันทร์แสงเทียนอะไรก็ตามคือคุณจะต้องได้ประสบพบประสบการณ์แบบนี้ในช่วงนี้นะครับสิงหากันยาเนี่ย นะครับผม ก็จะคบกันจะเลือกเขาเป็นผัวไหมจะจริงจังไหมมันอีกเรื่องหนึ่งมันแล้วแต่เราคือดวงมันยังไม่ถึงขั้นคู่แท้เพราะดวงคู่แท้จะมาเดือนตุลาคม สิงหามันเป็นช่วงที่เหมือนกับ เขาเรียกว่าไงอ่ะ เป็นช่วงคู่ซ้อมอ่ะ ซ้อมเสพสม <laughs> คือซ้อม ให้มีความรู้สึกแบบคู่รัก มีสัมผัสมีสวมกอดมี skinship คือซ้อมไว้ก่อนคู่แท้มากูจะได้ชำนาญเลย <laughs> ประมาณนี้เลยนะ มันก็จะเป็นช่วงที่ให้ราศีกันย์ได้ฟิน ในเรื่องของฮอร์โมน นิดหนึ่งนะครับผมเป็นลักษณะอย่างนี้ แล้วพอหลังเดือนตุลาคมเนี่ยจนถึงสิ้นปีเลยเนี่ยมีเกณฑ์แต่งงานแบบง่ายดายและราบรื่นสูงที่สุดในรอบ12ปีเพราะ capture เพราะดาวพฤหัสเข้าภพลาภะนะครับเป็นเจ้าเรือนปัตตนิซึ่งแปลว่าคู่ครองจริงจังและเป็นเจ้าเรือนพันธุซึ่งแปลว่าร่วมหอลงโลงอยู่บ้านเดียวกันเข้าภพลาภะแปลว่าทุกอย่างเกิดขึ้นโดยง่ายปราศจากความพยายามใดๆทั้งสิ้นพูดง่ายๆดวงชะตาบีบบังคับให้ได้กัน จบง่ายๆไม่ต้องพูดเยอะอารมณ์ว่ารู้ตัวอีกทีกูอยู่ในงานวิวาห์แล้วจบไหม เข้าใจคำว่าเหตุการณ์พาไปไหม <laughs> ตกกระไดพลอยจับพลัดจับผลูแหละ นะครับผม นั่นแหละก็แต่อันนี้ก็คือเหตุการณ์พาไปด้วยผลบุญนะครับผมเป็นเรื่องดีมากๆนะครับผมสำหรับชาวราศีกันย์ก็ขอแสดงความยินดีด้วย เดี๋ยวพบกันใหม่กับดวงรายเดือนนะครับอาจจะเริ่มตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นไปนะครับผมเดือนกรกฎาคมขออภัยที่ไม่ได้ออกทำไม่ทันจริงๆพบกันใหม่ราศีกันย์เดือนสิงหาคมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ